โอ้ยากจนทนอัตคัด มีสมบัติ คือแห สมบัติของพ่อ สมบัติของแม่ก็คือทิ้งแหเอาไว้ให้ อีกหนึ่งปีครบบวช นิมนต์ผู้สวดอุปชา แทนคุณบิดาและมารดา พ่อแม่ของข้าคงจะได้ อีกหนึ่งปี ฉันบวชเลยยังไม่ขอเป็นเขยบ้านใคร ฉันน่ะเชื่อลืม เป็นคนยากคนจนแถวย่านบ้านนี้ เหรอที่จริงก็ไม่จน อะไร ที่จริงก็ไม่จนหรอกแกพอไม่มีเงินปุ๊บจนเลย แบบจนอย่างเดียวไม่พอแก ครับ เดี๋ยว
เวลากันนิดนึงครับ กราบขอบคุณครับ มอบรางวัลให้กับดาวตลกน้องสาวของเรานะครับ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีครับ
จนอย่างเดียวไม่พอดิเป็นลูกกำพร้าพ่อฉันเนี่ยมาตายเมื่อต้นปีสามแปดถึงจะได้
อ่าโดยหน้าเวทีครับ เวลากันนิดนึงนะครับ
ขอบคุณครับ
ไก่ขันแล้วเลย
เป็นแจ้งก็มาเลย
ขอบคุณครับ
ก็ออกแทบจะพ้นวันอยู่แล้วฉันเนี่ย เป็นลูกกำพร้าที่พ่อมาตายเมื่อต้นปีสามแปดแต่พ่อฉันนี่แกมีชื่อพยวก เป็นหนอนก่อตายไปแล้วพอพ่อตายได้ไม่ทันอะไรแม่ก็มาตายตามไปคนหนึ่งแม่ฉันตายเนี่ยพ่อแกไม่เชื่อหมอไง หมอก็บอกว่าคุณป้าครับคุณป้าคุณป้าหายใจไว้นะถ้าเกิดคุณป้าหยุดหายใจเนี่ยคุณป้าตายเลยนะแม่ฉันก็ไม่เชื่อหยุดหายใจตายซะ แต่ก่อนที่แม่จะตายเนี่ยนะแม่แกก็เจ็บอยู่นะฉันก็เป็นลูกกตัญญูไงชวนปุ๋ยปีแปรกอคอยส่งหยุกเยียวยาให้แม่ฉันก็เรียกฉันก็ไปคุยด้วยบอกไอ้ลืมเอ้ยแม่เองเป็นลูกผู้ชายคนเดียวเดิมทีแล้วเนี่ยแม่กล่าวว่าจะให้เองบวชถ้าเกิดแม่ตายไปเนี่ยจะได้เกาะชายผ้าเหลืองเองขึ้นสวรรค์กับฉันสักทีนึงฉันก็รับปากแม่ได้แต่แม่ก็จะบวชให้แก และแม่ฉันก็สิ้นใจตายนับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยฉันอายุครบยี่สิบสามปีพอดี นึกถึงคำพูดของแม่ได้เลยไปหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อกะวันบวชให้หลวงพ่อแกก็บอกว่าเดือนแปดขึ้นแปดค่ำเนี่ยนะเป็นวันบวชของเอง ที่พวกเราได้ไปกันนะ ไม่ต้องมองใครพวกแกนั่นแหละ เป็นคนจน ไม่มีเงินพิมพ์การอย่างคนรวยๆก็ทำกันหรอกนะเพราะว่าเราเป็นคนจนใช่ไหมเราก็ต้องเตรียมตัวนะก็เจอใครก็บอกปากเปล่าอย่างนี้เองแล้วก็เพราะเราก็ไม่ร่ำไม่รวยอะไรทำมาหากินเลี้ยงตัวเองแล้วก็มีแหอยู่ปากนึงก็เที่ยวทอดแหหาปลาไปเรื่อยได้ปลามากันเนี่ยก็เอาไปขายเลยจะขายก็มากินเลยจะกินก็ไปทำมาเค็มตากแห้งแต่ว่าถึงเดือนแปดขึ้นแปดค่ำเนี่ยก็จะหวานแม่ครัวในข้าวมูลข้าวเหนียวให้ก็ทำข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งแห้ง โอ้แทบสิ้นใจตายเลยแก ไม่น่ารีบพูดขนาดนั้นใช่ไหมล่ะทีนี้เราทักทายกันพอสมควรแล้วแก เดี๋ยว ผมเนี่ยจะออกไปทำมาหากินหน่อยละและชักชวน
ไอ้เดี๋ยวออกคนเดียวชวนใครอ่ะ
ตัวเรา
โอ้โห
ตัวเราไม่ได้ช้า มุ่งหน้าออกหาปลา เลี้ยงชีพตน